ตอนที่ 16 วินาทีสุดท้ายก่อนกลับโลก เสียงฝีเท้ากระทบพื้นหินกรวดเบาๆดังเป็นจังหวะเรนเดินนำหน้าโดยมีริกตามหลังในระยะใกล้ ทั้งสองพากันมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าตื้นในเขตตะวันตกของชั้นแรก สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านแนวพุ่มไม้ แสงแดดยามบ่ายส่องลอดช่องว่างของกิ่งไม้ลงมากระทบชุดเกราะหนังของพวกเขาเป็นระยิบระยับ เวลานับถอยหลัง 2:41 น29 วินาทีเข้าออก อีกไม่ถึง3 ชั่วโมง เรนพึมพำพลางเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นดู สถานะผู้วิวัฒนาการ ชื่อ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 5.6 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 7.6 สกิล ไม่มี อุปกรณ์ มีดเขี้ยวแมวเงา ทนทาน 97% โล่หอยเปลือกทอง ทนทาน 99% ชุดเกราะหนังเกล็ดกิ้งก่าหนาม สวมใส่ ทนทาน 98% เวลานับถอยหลัง 2:41 น29 วินาทีเข้า ออก เสียงแตกของกิ่งไม้แห้งดังขึ้นข้างหน้า ทำให้เรนยกมือส่งสัญญาณให้ริกหยุด ร่างของหมาป่าขนหิน ตัวหนึ่งปรากฏในสายตาขนาดมันใหญ่กว่าแมวเงาถึง3 เท่า กรงเล็บสีดำมันแวววาวและหนามแหลมที่งอกตามแนวสันหลังทำให้ดูอันตรายยิ่งกว่าเดิม พร้อมนะ เรนพูดเสียงเบา พร้อม ริกกระชับหอกหนามหมูป่าคลั่งในมือแน่น ทันทีที่เรนเหวี่ยงมีดเข้าใส่หมาป่าขนหินคำรามอย่างดุร้ายแล้วพุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือด ริกรับมือจากด้านข้างส่วนเรนลอบโจมตีจุดอ่อน ไม่นาน เสียงแจ้งเตือน คุณสังหาร หมาป่าขนหิน ระดับต่ำ คุณได้รับคริสตัลระดับต่ำ1 ชิ้น เรนหยิบคริสตัลขึ้นมาพิจารณาครู่หนึ่งก่อนจะโยนมันเข้าปากทันที ความอบอุ่นจากพลังงานแผ่ซ่านทั่วร่าง หลังจากนั้นทั้งคู่ยังล่ามอนสเตอร์ระดับต่ำได้อีก2 ตัว กระรอกบิน และลิงปีกสั้น แต่ไม่มีไอเทมพิเศษตกจากพวกมันนอกจากคริสตัล พอพวกเขาหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ร่างของลิงปีกสั้นตัวหนึ่งยังนอนนิ่งอยู่ หิวไหม เรนถามพลางใช้มีดเฉือนเนื้อจากซากมอนสเตอร์มาเสียบไม้ย่างด้วยไฟเล็กๆที่พวกเขาจุดขึ้น มันไม่เหม็นเลย อร่อยกว่าที่คิดแฮะ ริกพูดหลังจากกัดคำแรกไป เรนไม่ตอบกลับมองฟ้าเบื้องบนก่อนจะเหลือบมองเวลานับถอยหลังอีกครั้ง เวลานับถอยหลัง เที่ยงคืน 48 นาที 17 วินาทีเข้าออก หลังจัดการกับอาหารและซากมอนสเตอร์เรียบร้อย ทั้งสองจึงเดินกลับไปยังจุดพักซึ่งใช้เป็นที่หลับนอนเมื่อคืนก่อน สถานที่เป็นโขดหินริมลำธารที่มีกอไม้ใหญ่ล้อมรอบ ปลอดภัยจากการตรวจจับของมอนสเตอร์โดยทั่วไป เวลาค่อยๆไหลผ่านอย่างเชื่องช้าเสียงน้ำไหลดังคลอและสายลมอ่อนเริ่มพัดแรงขึ้น คล้ายบอกใบ้ว่า เวลากำลังจะหมดลง เวลานับถอยหลัง เที่ยงคืน2 นาที 14 วินาทีเข้าออก เรนลุกขึ้นยืนก่อนพูดเรียบๆ เตรียมตัว ต้องกดปุ่ม ออก พร้อมกันไหม ริกถาม ไม่จำเป็นแต่เราไปพร้อมกันจะดีกว่า เรนยกมือขึ้นสัมผัสอากาศเบื้องหน้า หน้าต่างระบบเปิดขึ้น ปุ่ม ออกจากดินแดนวิวัฒนาการ ยืนยันการออกใช่หรือไม่ ใช่ ไม่ใช่ เขาหันมาพยักหน้าให้ริกร่างของทั้งสองมีเหงื่อซึมออกตามไรผมจากความตื่นเต้นและอารมณ์ประหลาดที่ไม่อาจอธิบาย เสียงระบบ คุณกำลังออกจากดินแดนวิวัฒนาการ การถ่ายโอนจะเริ่มต้นในอีก 3 2 1 แสงสว่างเจิดจ้าโอบล้อมร่างของทั้งคู่ กลืนกินทุกสิ่งรอบตัว ตอนที่ 17 โลกภายนอกและการเตรียมตัวครั้งใหม่ แสงสว่างจางลงช้าช้าก่อนที่ภาพเบื้องหน้าจะกลับมาเป็นห้องเช่าขนาดเล็กที่เรนพักอยู่ กลิ่นอากาศที่ไม่มีฝุ่นธุลีของมอนสเตอร์ทำให้รู้สึกแปลกไปเล็กน้อย ร่างของเขายังอยู่ในสภาพเดิมเสื้อเกราะหนังกิ้งก่าหนามยังสวมใส่อยู่ และไอเทมจากดินแดนวิวัฒนาการก็ยังคงอยู่ ทันทีที่กลับมาถึงเรนก็เปิดหน้าต่างสถานะขึ้นโดยอัตโนมัติ สถานะผู้วิวัฒนาการ ชื่อ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 6.6 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 8.6 อุปกรณ์ มีดเขี้ยวแมวเงา ทนทาน 95% โล่หอยเปลือกทอง ทนทาน 98% ชุดเกราะหนังเกล็ดกิ้งก่าหนาม ทนทาน 96% เวลานับถอยหลัง 23:59:12 เข้า ออก กลับมาแล้วจริงๆ เขาพึมพำเบาๆกับตัวเอง หลังจากนั้นไม่นานเขาเปิดคอมพิวเตอร์และมือถือพยายาม search หาคำว่า ดินแดนวิวัฒนาการ และคำอื่นที่เกี่ยวข้องในทุกช่องทาง ทั้งเว็บข่าวฟอรัมลับกระทู้ Reddit หรือแหล่งข้อมูลใต้ดิน แต่ผลลัพธ์กลับว่างเปล่าไม่มีข้อมูลไม่มีข่าวไม่มีแม้แต่คนพูดถึง หรือระบบนี้เลือกผู้คนบางกลุ่มเท่านั้น เรนถอนหายใจพิงพนักเก้าอี้พลางกอดอกเขาเงยหน้ามองนาฬิกาดิจิทัลบนผนัง เวลาโลก 20:24 น.เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเช็คเวลาก่อนเข้าไปในดินแดนวิวัฒนาการ เวลาโลกก่อนเข้า 18 นาฬิกา เขาขมวดคิ้วทันที อยู่ในนั้นเกือบวันแต่โลกผ่านไปแค่2 ชั่วโมง เขาพึมพำอย่างตื่นเต้นความได้เปรียบนี้ มันมหาศาลโดยไม่ต้องสงสัยเวลาในดินแดนวิวัฒนาการเร็วกว่าโลก10 เท่า ถ้าเป็นแบบนี้ ฉันจะสามารถฝึกฝนเติบโต ในขณะที่โลกแทบไม่เปลี่ยนไปเลย เขาเลิกกังวลเรื่องข้อมูลของดินแดนประหลาดนั่นทันที และล้มตัวลงบนเตียงพักผ่อนความอ่อนล้าเริ่มกัดกินหลังการต่อสู้ต่อเนื่องนานหลายชั่วโมงในนั้น เช้าวันถัดมา เรนลืมตาตื่นพร้อมกับแสงอาทิตย์ที่ส่องลอดผ้าม่าน เขาลุกขึ้นล้างหน้าก่อนเริ่มภารกิจใหม่ของวันนี้ เตรียมของสำหรับรอบหน้า เขาคิดอย่างรอบคอบถึงสิ่งที่ต้องใช้ในป่ากว้างที่เต็มไปด้วยมอนสเตอร์ หิมะพายุฝนและอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อุปกรณ์ที่เขาเลือกคือ ไฟแช็กและแท่งแมกนีเซียมจุดไฟเผื่อกรณีเปียกหรือเกิดปัญหาไฟแช็กเสีย กระติกน้ำสนาม2กระติกมีหม้อใต้กระติกสำหรับต้มน้ำโดยเฉพาะ ผ้าห่มฉุกเฉินเบาทนร้อนทนหนาว เสื้อกันฝนลมแรงหรือพายุอะไรก็เอาอยู่ เครื่องปรุงเกลือและพริกไทยเผื่อใช้กับเนื้อจากมอนสเตอร์ อาหารแห้งบางส่วนสำหรับช่วงเร่งด่วนที่ยังไม่มีเวลาออกล่า เขาบรรจุของทั้งหมดลงในกระเป๋าเป้สนามน้ำหนักเบาซึ่งปรับสภาพให้กระชับกับหลังและสะโพกโดยไม่บดบังการเคลื่อนไหว สิ่งที่เขาไม่เอาไปคืออาวุธจากโลก เขาเคยลองใช้มีดในครัวแทงใส่แผ่นเกราะกิ้งก่าหนามที่ถอดออกมา ผลคือมีดบิ่นทันทีและด้ามหักในพริบตา ของพวกนี้ไม่มีค่าที่นั่นเลยจริงๆ หลังเตรียมเสร็จ เรนหยิบมือถือขึ้นมาเปิดวิดีโอคอลหาครอบครัวของเขา ใบหน้าของพ่อ แม่ พี่สาวและน้องชายปรากฏบนหน้าจอพวกเขาดูดีมีสีหน้าเปี่ยมความมุ่งมั่นแต่ก็ไม่วายซ่อนความกังวลอยู่ลึกๆ ทุกคนไปถึงที่ไหนกันแล้ว เราก็จะเข้าไปลูก แต่กำลังเตรียมตัวกันอยู่ พ่อของเขาตอบ พวกเราก็จะเข้าเหมือนกันจ้ะลูก แม่พูดพร้อมรอยยิ้มอ่อนโยน แต่ระบบมันสุ่มจุดเกิด เราอาจไม่ได้อยู่ใกล้กันเลย พี่สาวพูดเสริมเสียงจริงจัง ไม่เป็นไร แค่รู้ว่ายังมีพวกคุณอยู่ก็พอแล้ว เรนพูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง พวกเขาคุยกันอยู่อีกครู่หนึ่งก่อนจะวางสาย เรนเงียบลงไปพักหนึ่ง จากนั้นหันไปมองหน้าต่างระบบ เวลานับถอยหลังเที่ยงคืน 7 นาที 0.44 เข้าออก เขาสูดหายใจเข้าลึกๆสะพายกระเป๋าขึ้นหลังยืนตัวตรงและแตะนิ้วกลางอากาศเบื้องหน้า หน้าต่างระบบเปิดขึ้น ปุ่ม เข้าสู่ดินแดนวิวัฒนาการ ยืนยันการเข้าสู่ระบบใช่หรือไม่ ใช่ ไม่ใช่ ครั้งนี้ ฉันจะลุยให้หนักกว่าเดิม นิ้วของเขากดลงไปทันที เสียงระบบกำลังถ่ายโอนร่างกายเข้าสู่ดินแดนวิวัฒนาการ ในอีก 3 0.2 0.1 ตอนที่ 18 กลับสู่ดินแดนวิวัฒนาการ แสงวูบวาบสีฟ้าขาวสว่างจ้าในสายตาเรนอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่ทุกอย่างจะกลับคืนสู่ความมืดสลัว เสียงสายลมพัดผ่านใบไม้แผ่วเบา กลิ่นโคลนชื้นของผืนป่าก็ลอยแตะจมูกอีกครั้ง เมื่อภาพตรงหน้าเริ่มชัดเจนเขาก็พบว่าตัวเองยืนอยู่ที่เดิม บริเวณลานโล่งด้านหลังเนินเขาซึ่งเขาใช้เป็นที่พักในรอบก่อน จุดเดิมเลย เขามองรอบตัวความเงียบงันของป่าต้องมนไม่ได้เปลี่ยนไปจากครั้งก่อนเลยแม้แต่น้อย เส้นทางที่พวกเขาล่าตอนออกไปยังคงปรากฏร่องรอยเบาๆบนพื้นดิน ระบบนี่สุ่มเฉพาะครั้งแรกแล้วหลังจากนั้นจะย้อนกลับมาจุดเดิมสินะ เขาสังเกตเวลาจากหน้าต่างระบบ เวลานับถอยหลัง 23 ต่อ 59 ต่อ 52 เข้าออก ไม่นานหลังจากนั้นแสงสีเดียวกันก็ส่องวาบขึ้นไม่ไกลจากจุดที่เขายืนอยู่ ร่างของริกปรากฏขึ้นทีละน้อยร่างกายสวมเกราะหนังชั้นเบาที่ดูแข็งแรงกว่าเดิมเล็กน้อย มีกระเป๋าเป้สะพายหลังอยู่และอาวุธไม้กระบองเหล็กท่าทางหนักพอสมควรผูกไว้ข้างเอว เรน โอ้ มาที่เดิมเลยแฮะ ริกเดินตรงเข้ามาหาใบหน้าเปื้อนรอยยิ้มตามสไตล์เขา เรนมองสำรวจอีกฝ่ายเงียบๆ นายเตรียมตัวมาดีเหมือนกันนี่ แน่นอนสิหลังจากรอดจากที่นี่มาได้รอบหนึ่ง ใครจะไม่เรียนรู้บ้างล่ะ ริกหัวเราะเบาๆแล้วนั่งลงเพื่อจัดระเบียบของในกระเป๋าอย่างคล่องแคล่ว เขาหยิบออกมาโชว์บางส่วน ไฟแช็ก กระติกน้ำสนาม เชือก มีดสนาม ผ้าห่มฉุกเฉินแม้กระทั่งอาหารแห้งเล็กน้อย เรนไม่ได้ตอบกลับทันทีเขาแค่พยักหน้าเล็กน้อยในใจแม้จะยังไม่ไว้ใจริกมากนักแต่จากท่าทางและการกระทำที่ผ่านมา เขาก็ไม่ได้เป็นภาระ เอาเถอะ อย่างน้อยก็ลุยด้วยกันได้ เขาลุกขึ้นและแบกเป้พาดหลัง แบ่งของที่ได้จากการล่าคนละครึ่งเหมือนเดิมใช่ไหม แน่นอน ริกยิ้มพร้อมยื่นมือขวาออกมา เรนจับมือนั้นสั้นๆเพื่อเป็นการตกลงก่อนจะกล่าว เริ่มกันเลย ก่อนที่ตัวอะไรจะมาหาเราก่อน การล่าครั้งใหม่เริ่มต้น พวกเขาเริ่มเดินลงจากเนินลึกเข้าไปในป่าทางฝั่งตะวันตกเส้นทางเต็มไปด้วยรากไม้สูงต่ำและพื้นดินเปียกชื้น แสงแดดแทบส่องผ่านม่านใบไม้ไม่ได้ ทำให้ต้องคอยระวังรอบตัวอย่างสม่ำเสมอ ไม่นานนักพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆอยู่ไม่ไกล กัน เรนยกมือให้ริกหยุดและค่อยๆย่อตัวลงพลางมองผ่านพุ่มไม้ เบื้องหน้าคือกิ้งก่ายักษ์ตาแดง ระดับต่ำ ความยาวเกือบ2 เมตร ลำตัวเต็มไปด้วยหนามเรียงซ้อนเป็นเกล็ด สายตาแดงก่ำของมันมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เอาไงดี ริกกระซิบเบาๆ มันมีหนามรอบตัวต้องระวังอย่าปล่อยให้มันม้วนตัวโจมตี เรนหยิบมีดเขี้ยวแมวเงาออกมาอย่างเงียบเชียบ และค่อยๆลอบอ้อมไปทางซ้ายขณะที่ริกย่องไปทางขวา จังหวะที่มอนสเตอร์หันหลังให้เรน เขาก็พุ่งตัวออกจากเงาไม้แทงใส่ช่วงคออย่างแม่นยำ ฉึก เสียงเนื้อถูกเฉือนดังขึ้นพร้อมกับเสียงคำรามแหลม มันสะบัดตัวพุ่งหมุนกลางอากาศทันที แต่ริกใช้จังหวะนั้นฟาดกระบองเข้าที่ขาด้านหลัง เสียงกระดูกหักดังกรอบ ตามด้วยเสียงมอนสเตอร์ร่วงลงกับพื้น เรนกระโจนซ้ำรอบสุดท้ายและปักมีดลงกลางหัวใจมัน เสียงแจ้งเตือน คุณสังหาร กิ้งก่ายักษ์ตาแดง ระดับต่ำ คุณได้รับ คริสตัลระดับต่ำ1ชิ้น คุณได้รับ หนามแหลมกิ้งก่ายักษ์ ของสวยแฮะ ริกยกหนามแหลมที่เพิ่งได้ขึ้นมาดู มันคล้ายใบมีดยาวสีเขียวเข้มโค้งเล็กน้อยและแข็งราวโลหะ เรนโยนคริสตัลให้เขา1ชิ้น เอาของกันคนละครึ่งเหมือนเดิม แบบนี้ลุยได้ยาวๆเลยแฮะ ริกยิ้มอย่างพอใจ เรนพยักหน้าเบาๆแล้วเดินนำต่อไป จุดเริ่มต้นของการล่าครั้งใหม่ ทั้งสองคนใช้เวลาหลายชั่วโมงต่อมาในการไล่ล่าและสำรวจ พวกเขาพบกับมอนสเตอร์อีกหลายชนิด เช่น งูเงาหิน ระดับต่ำที่ซุ่มโจมตีจากต้นไม้ ไก่ป่าปีกแข็งที่ดุร้ายและพุ่งเข้าจิกไม่หยุด แมงมุมเปลวไฟที่ต้องสังหารด้วยความเร็วเพราะมีพิษไฟไหม้ พวกเขาร่วมมือกันอย่างเป็นระบบฝีมือของริกอาจไม่เหนือกว่าเรน แต่ความแม่นยำและการอ่านสถานการณ์ทำให้เขาเป็นผู้ร่วมทางที่ไว้ใจได้ระดับหนึ่ง ของที่ล่ามาได้ถูกแบ่งอย่างยุติธรรม และตอนนี้กระเป๋าของทั้งคู่ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ ก่อนตะวันลับฟ้า หลังจากเดินทางมาเกือบทั้งวันพวกเขากลับมาที่จุดตั้งค่ายเดิมอีกครั้ง ที่ซึ่งเรนใช้เป็นที่พักเมื่อล่าสุด พระอาทิตย์ในดินแดนวิวัฒนาการค่อยๆคล้อยต่ำลงแสงสลัวเริ่มปกคลุมทั่วทั้งพื้นที่ เสียงของสิ่งมีชีวิตกลางคืนเริ่มดังขึ้นรอบด้าน ริกก่อกองไฟใกล้ต้นไม้ใหญ่ขณะที่เรนตรวจสอบไอเทมทั้งหมดอย่างละเอียด คืนนี้พักที่นี่ พรุ่งนี้ค่อยล่าต่อ รับทราบท่านหัวหน้า ริกแซวพร้อมหัวเราะเบาๆ เรนมองหน้าอีกฝ่ายนิดหนึ่งก่อนจะเอนหลังพิงเป้มองเปลวไฟไหววูบในยามค่ำคืน และคิดถึงสิ่งที่รออยู่ในวันพรุ่งนี้ ตอนที่ 19 เสียงคำรามจากป่าทมิฬ ยามเช้าของดินแดนวิวัฒนาการมาถึงอย่างเงียบงัน เสียงนกร้องประหลาดที่ไม่เหมือนโลกภายนอกดังระงมอยู่รอบค่ายพักแรม เปลวไฟในกองไฟมอดลงเหลือเพียงเถ้าถ่าน เรนลืมตาตื่นในทันทีเมื่อแสงแดดสาดผ่านยอดไม้มาแตะผิวหน้า เขาลุกขึ้นตรวจสอบรอบบริเวณอย่างเงียบๆเช่นเคยทุกการเคลื่อนไหวแม่นยำราวกับผ่านการฝึกฝนมานับครั้งไม่ถ้วน เวลานับถอยหลัง 2:23 15 วินาทีเข้าออก ริกยังนอนกรนครางเบาๆอยู่ในผ้าห่มฉุกเฉินที่เขาเอามาจากโลกภายนอก เรนเดินไปเขย่าเบาๆ ตื่นได้แล้วเราจะลุยกันก่อนแดดจะร้อนเกินไป ลุกแล้วริกครางในลำคอลุกขึ้นมาด้วยตาสลึมสลือแต่ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็พร้อมเดินทางต่อ หลังจากกินอาหารแห้งเล็กน้อยและเตรียมสัมภาระให้เรียบร้อย พวกเขาเริ่มออกเดินทางลึกเข้าไปทางทิศเหนือ ซึ่งเรนยังไม่เคยสำรวจมาก่อน เส้นทางใหม่สัญญาณอันตราย เส้นทางสายเหนือของชั้นแรกในดินแดนวิวัฒนาการดูเงียบสงบผิดปกติ พื้นดินราบเรียบเกินไปไม่มีเสียงนกหรือมอนสเตอร์ตัวเล็กๆให้เห็นเลยแม้แต่น้อย แปลกแฮะไม่มีอะไรเลย ริกขมวดคิ้วมองซ้ายขวา เรนก็รู้สึกถึงบางอย่างในทันทีความเงียบนี้ไม่ใช่ธรรมดามันเหมือนความเงียบก่อนพายุ ระวังตัวด้วยอะไรบางอย่างกำลังเฝ้าดูเราอยู่ ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบเสียงคำรามต่ำๆดังมาจากแนวไม้ด้านหน้า คลื่นคลื่นนั่นเสียงอะไร ริกเบิกตากว้าง บางอย่างที่ไม่ใช่ระดับต่ำแน่ จากเงามืดใต้ต้นไม้ขนาดยักษ์ปรากฏร่างของสัตว์ขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายหมีกับแมวรวมกันสูงกว่า 2 เมตรเต็มตัวมันเต็มไปด้วยขนสีเทาดำหนาแน่น และดวงตาสีม่วงเรืองแสงเจาะจงมาทางพวกเขา เสือหมอกคราม ระดับกลาง เผชิญหน้า เรนเบิกตาเล็กน้อย ระดับกลาง ในชั้นแรก เขาไม่คิดว่าจะได้เจอสิ่งมีชีวิตระดับกลางเร็วขนาดนี้และยิ่งไม่น่าจะโผล่มาใกล้พรมแดนแบบนี้ด้วยซ้ำ แยกกันโจมตีอย่าปะทะตรงๆ เรนตะโกนแล้วพุ่งแยกไปทางขวา ริกรีบหมุนตัววิ่งสวนไปอีกทางทันที เสือหมอกครามคำรามลั่นแล้วกระโจนเข้าหาเรนราวสายลม มันเร็วอย่างน่ากลัวทั้งร่างพุ่งเป็นเส้นตรงพร้อมเล็บแหลมที่สามารถฉีกเหล็กได้เป็นชิ้นๆเรนเบี่ยงตัวหลบวินาทีสุดท้ายพื้นที่ใต้ฝ่าเท้ามันพังยุบเป็นรอยลึกฝุ่นและเศษดินกระจายไปทั่ว แรงมหาศาล ถ้าโดนเข้าตรงๆมีตายแน่นอน เรนตัดสินใจใช้แท่งหนามจากกิ้งก่ายักษ์ตาแดงที่เขาเก็บไว้ในกระเป๋า โยนใส่ตาของมันด้วยแรงสุดตัว ชัวเสือหมอกคำรามลั่นเมื่อดวงตาข้างหนึ่งถูกแทง เลือดสีม่วงเข้มไหลอาบใบหน้ามันคลุ้มคลั่งและหันมาทางเขาทันที ในจังหวะนั้นริกโผล่จากด้านหลังกระหน่ำกระบองเหล็กใส่ขาขวาของมันอย่างจัง เสียงกระดูกหักดังกรอบ แต่ไม่ทันที่เขาจะดีใจเสือหมอกครามกวาดหางฟาดเข้ากลางลำตัวริกจนกระเด็นไปไกลชนต้นไม้ล้มทั้งยืน ริก เรนตะโกนแล้วฉวยโอกาสพุ่งเข้าไปแทงมีดเขี้ยวแมวเงาเข้ากลางลำคอซ้ำ ฉึก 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 เสือหมอกคำรามครั้งสุดท้ายก่อนร่างอันมหึมาล้มลงทับพื้นกลิ่นเลือดสาบกระจายทั่วบริเวณ เสียงแจ้งเตือน คุณสังหาร เสือหมอกคราม ระดับกลาง คุณได้รับคริสตัลระดับกลาง1ชิ้น คุณได้รับดาบหมอกคราม เรนหอบหนักเขารีบวิ่งไปหาริกที่หมดสติอยู่ใต้ต้นไม้ ตรวจดูอาการแล้วถอนหายใจโล่งอก ยังดี แค่กระแทกหนักไม่มีแผลลึก เขาฉีกผ้าห่มฉุกเฉินของตัวเองมาพันรอบเอวและแขนของริกที่ฟกช้ำ จากนั้นลากร่างเพื่อนลงจากพื้นที่ บันทึกจากความเงียบ 2 ชั่วโมงต่อมาริกตื่นขึ้นในค่ายพักเขาหน้าเหยเกแต่ยังพอขยับตัวได้ เรารอดเหรอ เรนยื่นขวดน้ำให้ เอาไปดื่มแล้วพักซะ ริกดื่มน้ำอึกใหญ่ก่อนมองหน้าเรนอย่างสำนึก ถ้านายไม่ช่วยฉันคง อย่าพูดมากพรุ่งนี้ค่อยลุยต่อ ริกหัวเราะในลำคอเบาๆขณะที่เรนเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นมาอีกครั้ง และเห็นจำนวนทรัพยากรที่ได้ในวันนี้ คริสตัลระดับต่ำ 4 คริสตัลระดับกลาง 1 ดาบหมอกคราม 1 ใช้งานได้ เวลานับถอยหลัง 0 ต่อ 16 ต่อ 42 เข้า ออก เขาพึมพำกับตัวเองเบาๆขณะมองเปลวไฟเต้นรำในยามค่ำคืน จากนี้ไป ฉันจะไม่ใช่แค่ผู้รอดชีวิตอีกต่อไป ตอนที่ 20 การตัดสินใจอยู่ต่อ ยามเช้าคลี่คลายหมอกลงจากยอดไม้กลิ่นดินเปียกชื้นและไอเลือดยังคงอบอวลในอากาศจากการล่าเมื่อเช้าที่ผ่านมา เรนลืมตาตื่นหลังจากได้นอนพักเพียงเล็กน้อย ร่างกายเขายังอ่อนล้าแต่จิตใจกลับตื่นตัวมากกว่าที่เคย ข้างกายริกยังคงนอนนิ่งอยู่ใต้ผ้าห่มฉุกเฉินที่เรนใช้พันบาดแผลไว้ แม้ยังไม่ฟื้นเต็มที่แต่สีหน้าก็ดีขึ้นกว่าก่อนหน้า เรนลุกขึ้นคว้าคริสตัลระดับกลางที่ได้จากเสือหมอกครามเมื่อคืนขึ้นมาพิจารณา แสงสีม่วงจางๆแทรกผ่านผิวคริสตัลอย่างนิ่งสงบ ทว่าภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยพลังงานมหาศาลที่อัดแน่น เขาไม่ลังเลอีกต่อไป ถึงเวลาทดลองดูว่ามันจะให้พลังมากแค่ไหน เขายกคริสตัลขึ้นกลืนมันลงไปมันสลายหายเข้าไปในร่างกายเหมือนละลายลงสู่กระแสเลือด อุณหภูมิในร่างพุ่งขึ้นเล็กน้อย กล้ามเนื้อกระตุกนิดหน่อยแล้วทุกอย่างก็นิ่งสนิท เสียงแจ้งเตือน คุณได้รับคะแนนวิวัฒนาการระดับกลางบวก 0.8 เขารู้สึกเหมือนมีพลังใหม่ไหลเวียนอยู่ในเส้นเลือด แม้จะน้อยกว่าที่คาดไว้แต่ก็ชัดเจนว่าคริสตัลระดับกลางมีประสิทธิภาพเหนือกว่าระดับต่ำมากนัก เสบียงแห่งพลัง เขาเดินไปเปิดกระเป๋าคริสตัลระดับต่ำทั้ง4ชิ้นยังอยู่ครบ เขาจัดการวางไว้ข้างๆริกอย่างระมัดระวัง เอาไว้ให้นายฟื้นก่อนแล้วค่อยกิน เขาพึมพำ หลังจากดูแลริกเสร็จเรนไม่รอช้ารีบมุ่งหน้าไปยังจุดที่เขาสังหารเสือหมอกครามเมื่อเช้าอีกครั้ง ร่างของมันยังอยู่กลิ่นเลือดที่จับกับลมหญ้าเรียกมอนสเตอร์บางชนิดให้วนเวียนใกล้ๆแต่เขาสสางพวกมันไปอย่างง่ายดาย โดยมีเขี้ยวแมวเงาเขาแล่เนื้อจากส่วนที่ดีที่สุดของเสือหมอกครามออกมาก้อนใหญ่ จากนั้นจึงกลับค่ายจุดไฟจากแท่งแมกนีเซียมและเริ่มปรุงอาหาร กลิ่นเนื้อย่างบนกองไฟค่อยๆลอยขึ้นในอากาศผสมกับกลิ่นพริกไทยที่เขาพกมาจากโลกภายนอก เสียงลิ้นของเขาแทบจะกลืนลงไปก่อนจะได้กิน ถ้ามีข้าวอีกสักหน่อยคงสมบูรณ์แบบ ล่าอีกครั้ง ขณะรอเนื้อสุกเรนไม่หยุดอยู่กับที่เขาออกล่าอีกครั้งในรัศมีไม่ไกลจากค่าย ใช้เวลาเพียงชั่วโมงเดียวเขาก็สามารถกำจัดมอนสเตอร์ระดับต่ำได้อีก3ตัว แต่ละตัวให้ค่าพลังไม่มากนักทว่าเมื่อรวมกันแล้วก็นับว่าไม่เลว เสียงแจ้งเตือน คุณได้รับคะแนนวิวัฒนาการระดับต่ำบวก 2.3 เขากลับมาที่ค่ายอีกครั้งพร้อมกับเนื้อสัตว์ใหม่ 2-3 ชิ้น และคริสตัลเล็กๆที่จะเก็บไว้ใช้อีกในภายหลัง การเลือกทาง เมื่อแสงอาทิตย์คล้อยลงจนเริ่มเห็นเงาทอดยาวตามพื้นดิน เรนกลับมานั่งข้างกองไฟมองริกที่ยังไม่ฟื้นเต็มที่นัก แต่ลืมตาขึ้นบ้างเป็นครั้งคราว เวลานับถอยหลัง 00 ต่อ 00 ต่อ 00 เข้า ออก เขาเปิดหน้าต่างสถานะขึ้นมาอีกครั้ง สถานะผู้วิวัฒนาการ ชื่อ เรน ระดับวิวัฒนาการ 1 คะแนนระดับต่ำ 8.9 ถึง 10 คะแนนระดับกลาง 0.8 ถึง 10 ความแข็งแกร่ง 11.7 สกิล ไม่มี อุปกรณ์ ดาบหมอกคราม ทนทาน 100% มีดเขี้ยวแมวเงา ทนทาน 82% โล่หอยเปลือกทอง ทนทาน 81% ชุดเกราะหนังเกล็ดกิ้งก่าหนาม สวมใส่ ทนทาน 5% เวลานับถอยหลัง เที่ยงคืนเข้า ออก เสียงแจ้งเตือนเบาๆดังในหัวแต่ไม่มีคำสั่งให้ ออก แบบก่อนหน้านี้อีกแล้ว คงเพราะเรายังไม่กด ออก จากด้านในดินแดนนี้จึงไม่บังคับให้ออกอีกครั้ง เขาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนยิ้มออกมา ดี จะได้อยู่ล่าต่อ เขาหยิบดาบหมอกครามออกมาพิจารณาความคมและสมดุลของมันมันเบากว่าที่คิดและให้ความรู้สึกเย็นเย็นแปลกประหลาดเหมือนพลังงานหมอกไหลเวียนในตัวใบมีด ดวงตาเรนทอประกาย หากอยู่ในนี้นานพอ ฉันจะเก่งขึ้นเร็วกว่าคนอื่น10 เท่า ค่ำคืนแห่งการตัดสินใจ เมื่อริกเริ่มฟื้นขึ้นอีกครั้งและสามารถนั่งพิงต้นไม้ได้ เรนยื่นคริสตัลระดับต่ำให้เขาทีละชิ้น พร้อมบอกว่าเก็บไว้ให้ ริกมองเขาด้วยแววตาขอบคุณก่อนจะเริ่มดูดซึมพลังงานช้าๆ ในขณะเดียวกันแผนของเรนเริ่มชัดเจนขึ้นทุกขณะ พวกเขาจะอยู่ต่อในดินแดนวิวัฒนาการ ฝึกฝนล่าและสะสมพลังอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะเขารู้ว่าโลกภายนอกจะเปลี่ยนแปลงในไม่ช้า และผู้ที่แข็งแกร่งเท่านั้นถึงจะกำหนดชะตาของตัวเองได้ นี่เพิ่งเริ่มต้น